โอเคโอเคครับ
คุณอาลานเริ่มแต่งเพลงตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ผมเริ่มแต่งเพลงตอนผมอายุสิบห้าครับ
อืม อะไรที่ทำให้คุณอาลานเริ่มสนใจในการแต่งเพลงล่ะคะ
ตอนผมอายุเก้าขวบผมย้ายไปอยู่ที่อเมริกา แล้วช่วงวัยรุ่นเนี่ยผมก็พยายามค้นหาตัวเองว่าผมเนี่ยชอบอะไร ผมแต่งเพลงทั้งวันเลยจนผมไม่รู้ว่าเวลาไหนกลางวันเวลาไหนกลางคืนแต่งไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่าเพลงนี้แหละคือเพลงของผมเอง แล้วผมก็ หาคนมาร้องเพลงของผม
อืมแล้วคุณอาลานได้แรงบันดาลใจในการสร้างผลงานนี้มาจากไหนล่ะคะ
มาจากใจของผมเนี่ยครับ คือ มันอาจจะฟังดูเลี่ยนๆใช่ไหมครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงครับ เครื่องดนตรีชิ้นแรกที่ผมรู้จักเนี่ยคือเปียโน คนที่สอนผมเนี่ยเขาไม่ได้สอนผมเล่นเปียโน แต่เขาสอนผมให้รู้จักว่า ดนตรีเนี่ยมันเชื่อมต่อกับหัวใจยังไง นั่นแหละครับก็คือเป็นรากเหง้าของแรงบันดาลใจของผม
เขาที่ว่านี่ใช่คนไทยไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วคุณอาลานอยากพบเขาไหมคะ
แน่นอนครับ ผมกำลังจะได้พบเธอเร็วๆนี้ ขอบคุณนะครับ
เต้าหู้ เป็นอะไรร้องไห้ทำไมเนี่ย
ผมให้
ฟันเนี่ยนะ ให้ฉันทำไมหรอ
ผมต้องไปอเมริกาแล้วผมไม่รู้จะให้อะไรผมอาจจะไม่ได้กลับมาอีก
แล้วไง
เก็บไว้นะผมจะกลับมาเอาคืน
เต้าหู้ เหมือนตอนเนี้ยนายกำลังเศร้า อย่าพูดตะโกนออกมาเหมือนกำลังโกรธสิ ค่อยๆพูด ฟังเสียงหัวใจของตัวเองดีๆแล้วค่อยๆพูดออกมานะ
ผมต้องย้ายไปอยู่เมืองนอกผมจะคิดถึงจุ๊บแจง
เราคงไม่ได้เจอกันอีกใช่ไหม
ไม่ผมจะกลับมาหาจุ๊บแจง
จ้ะ งั้นก็กลับมานะ
ครับผมจะทำให้จุ๊บแจงมีความสุขผมสัญญา
เต้าหู้ ฉันให้นะ เอาไว้เก็บไว้ฟังที่นู่น จะได้หายคิดถึง